สวัสดีค่ะ Kapiew one oh one Lifestyle Channel นะคะ เจอกันตอนเย็นอีกแล้วนะคะมื้อนี้ห้อมกระทุ่มหนึ่งนะคะ แม่บ้านมาทำงานนะคะ มาตะเวน ก็เลยมาชงชาดื่มรอ รอเวลาทำงานค่ะ เริ่มงานทุ่มครึ่งนะคะ และรองานทุ่มครึ่งมาคุยกันเล่นเนาะ ก่อนสิมีคนมา <laughs> ค่ะเวลา พอดี พอดีอ่า แม่บ้านอัดคลิปวิดีโอเนาะ พีบีผู้เพิ่น เสียงหยัง เสียงน้ำเสียงลมอยู่นี่นะ ในห้องเบรก พีบีเพิ่นก็ ติดตามแม่บ้านมาโดนล่ะรู้จักกับเพิ่นมาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเฮ็ด YouTube ใหม่ๆพู้นล่ะ แล้วก็เคยติดต่อกับเพิ่นช่วงหนึ่งอยู่ในอ่า ไลน์ล่ะ เคยได้พิมพ์ข้อความหากันอยู่ บาดแม่บ้านเปลี่ยน ไลน์ เปลี่ยนโทรศัพท์ดูหลายจั่งซี้นะ แบบเบอร์ติดต่อกับเลามันก็เลยหายไป ก็เลยบ่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าเพิ่นก็ติดตามให้กำลังใจดีดีนะคะ ขอบคุณหลายนะคะพี่บี <laughs> เพิ่นอยู่อังกฤษคือกันนี่ล่ะ เพิ่นมาอยู่มาหลายปีแล้ว เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องแม่บ้านเฮ็ดงานพอดีนี่ล่ะ เว้าเรื่องว่าคันเกษียณกลับไปอยู่เมืองไทย เพิ่นก็เลยว่า ปิ๋วก็มีใบประกาศ มีอันนี้ก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกดูแลคนแก่ได้อยู่โรงอยู่เมืองไทยก็ได้ เอ่อ เป็นผู้ช่วยสอนเด็กน้อยอยู่อนุบาลก็ได้ <laughs> แม่บ้านก็เออว่าเนาะมันก็แม่นอยู่แต่ว่าตอนนั้นแม่บ้านเคยคิดนะตั้งแต่โดนโดนแล้วเคยคิดว่าคันกลับไปก็สิไปไปเป็น อยากไปเปิดโรงเรียนสอนอนุบาลจั่งซั้นจั่งซี้นะแต่ว่ามันก็โครงการใหญ่พันแปดร้อยล้านโพดคิดซื่อซื่อแต่ว่าบ่คิดว่ามันสิเป็นไปได้ดอกแต่ว่าแล้วก็คิดว่า มื้อนี้ลมลมนะคะลมลมมากเลย เอ่อ เรื่องกลับไปเฮ็ดงานคันได้กลับไปเมืองไทย สิกลับไปเฮ็ดงานเป็นดูแลคนแก่อยู่เมืองไทยคือสิบ่บ่เฮ็ดดอกนะคะเพราะว่ามันงานหนัก <coughs> คันสิได้กลับไปเมืองไทยแม่บ้านก็คิดอยากกลับไปเที่ยวไปใช้ชีวิตตอนแก่แก่อยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เพราะว่า เมืองไทยแม่บ้านก็ทันได้เที่ยวเบิดซุหม้องอยู่แหมลางหม้องก็บ่เคยไปเลยเห็นแต่อยู่ในรูปเห็นแต่ใน YouTube เห็นอยู่ใน Facebook ซื่อซื่อจั่งซี้นะแม่บ้านทันได้เคยไปเที่ยวเลยหลายหม้อง กระบี่ภูเก็ตแม่บ้านก็ทันได้เคยไป แต่แม่บ้านเคยคิดไว้อยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วง ทันได้มีโควิดนั่นล่ะตั้งแต่เอ่ออิหยังก็การท่องเที่ยวกำลังบูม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 จั่งซี้นะ แม่บ้านก็เคยคิดว่าคันแม่บ้านกลับไปแม่บ้านสิไปเฮ็ดงานพาร์ตไทม์ อยู่กับเอเจนซีศูนย์เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจั่งซี้แหมแม่บ้านว่าอยากไปเป็นคือคล้ายคล้ายว่าเขา book ตั๋วเครื่องบินหรือ book หม้องท่องเที่ยวแต่ว่าแม่บ้านสิเฮ็ดกับฝรั่งจั่งซี้นะแม่บ้านก็คิดว่าแม่บ้านก็ภาษาก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้อ่านออกเขียนได้จั่งซี้นะคันส่ำอยู่เมืองไทยแม่บ้านโอเคเลยจั่งซี้นะ ก็คิดคิดไว้จั่งซั้นล่ะค่ะว่าคันกลับไป <coughs> แต่ว่าคันสิไปเฮ็ด full time คือสิบ่เฮ็ดดอกเพราะว่าเพราะว่าอยู่เมืองไทยนี่เฮ็ดงานนี่บ่ได้เฮ็ดเป็นชั่วโมงแม่นบ่ล่ะเฮ็ดเป็นเบิดมื้อเบิดวันเข้าแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงแลงจั่งซี้แบบคันแม่บ้านยังสิไปเฮ็ดจั่งซั้นแม่บ้านรู้สึกว่ามันเกินมันหนักแบบบ่อยากเฮ็ดแล้วนะบ่อยากเฮ็ดงานแบบแบบนั้นอาจสิเฮ็ดแบบคันสิเฮ็ดก็อาจสิเฮ็ดแค่สองเฮ็ดสามมื้อต่ออาทิตย์จั่งซี้นะสิไปคุยกับเขาแล้วแต่ว่าเขาสิรับบ่คันบ่รับก็บ่เฮ็ดว่าซั้นเถาะ <laughs> ยิงยิงก็สิหาเฮ็ดเกี่ยวกับกับนักท่องเที่ยวกับฝรั่งนี่ล่ะเพราะว่าเราได้ภาษาอังกฤษจั่งซี้นะอ่านออกเขียนได้เราก็ให้ข้อมูลแนะนำเขาได้เว้าสื่อสารกันได้จั่งซี้นะเดี๋ยวแม่บ้านคิดว่านะคันคันเพราะว่าคันคันสิกลับไปอยู่เมืองไทยเว้าอีกจักห้าหกปีจั่งซี้นะคันกว่าแมทธิวสิยี่สิบยี่สิบเอ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ลูกสาวจั่งซี้นะก็อีกหลายปีอยู่ก็อีกเจ็ดแปดปีแล้วว่าง่ายแม่บ้านก็ฮอมก็สิห้าสิบกว่าจั่งซี้นะทันได้เฒ่าเดะทันได้เฒ่า <laughs> แม่บ้านก็คิดว่าสิกลับไปก็ก็สิไปเที่ยวกับพ่อบ้านนี่ล่ะก็สิไปอยู่ไปเที่ยวแบบว่าก็สิไปไปมามาอากาศดีอากาศหนาวอยู่อังกฤษก็สิกลับไปเมืองไทยจั่งซี้นะคันอากาศอ่าอยู่อังกฤษดีก็สิกลับมามายามลูกยามเต้าจั่งซี้นะกลับมาแม่บ้านก็ยังสิเอ้าเดี๋ยวนะคะเท่านี้ก่อนเนาะ <laughs> พอดีคนเขามาฉีดน้ำหอมมาเบรกและนี่ต่อนะคะเนี่ยค่ะแม่บ้านก็ plan ไว้เพราะว่าเราอายุยังน้อยอยู่จั่งซี้แม่บ้านก็ยังคิดอยากสิทำงานอยู่นะแบบว่ามันก็เป็น pocket money เรานี่ล่ะคันเราได้จั่งซี้นะกลับคันกลับมาอังกฤษแม่บ้านก็ยังคิดว่าสิหางานพาร์ตไทม์เฮ็ดเฮ็ดแบบบ่ได้เฮ็ดว่าเฮ็ดสองสามมื้อจั่งซี้หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวกับพ่อบ้านแบบพากันไปเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้อายุก็สิหลายแล้วจั่งซี้นะเลาเลาเลาอายุพ่อบ้านก็สิหลายแล้ว <laughs> แม่บ้านบ่ยอมเฒ่าเดะ นี่นะคะมาทักทายมาคิดนี่คือแม่ทุกคนเราต้อง plan ไว้นะคะ plan ชีวิตไว้เราก็ต้องมี plan ว่า plan A plan B plan C คือว่านั่นล่ะเราต้องต้องคิดไปหลายๆโอ้ยลมลมดักลมนี่มากเลยนะคะเอาจั่งใดก็ค่อยมาทักทายนะคะเนาะค่อยมาคุยกันนี่คือแบบคือความคิดของแม่บ้านที่แม่บ้านคิดไว้หลายๆอย่างนะคะก็คนเรามันก็ต้อง plan ไว้หลายๆอย่างนั่นล่ะแบบมีเงินมีรายได้เป็นของเจ้าของเองบ่ต้องไปพึ่งเขามากมันค่อยลำแข้งเจ้าของเราค่อยมีปากมีเสียงในบ้านได้ตั่วเราเว้าหยังเขาก็ฟังเราแหน่ตั่วบ่แม่นว่าอันนี้ <laughs> แม่บ้านเว้าถึงตัวแม่บ้านนะคะแม่บ้านบ่ได้ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นเพิ่นอั่นก็อยากเป็นคุณนายอยู่ <laughs> แต่เป็นได้ส่ำนี้เอาล่ะเนาะ เงินคืองานงานคือเงินบันดาลสุขนะคะสู้ๆนะคะ เฮ็ดอีกคืนนี้ คืนพรุ่งนี้แล้วก็คืนวันเสาร์นะคะ แล้วก็สิไปเที่ยวอยู่อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะไปพาพ่อบ้านไป โพสต์มัดนะคะ ไปแล้วก็สิไปยามย่าไปเที่ยวอยู่โพสต์มัดจักมื้อสองสองสามมื้อแล้วก็ อ่าแล้วก็สิไปเยี่ยมเยี่ยมย่านะคะ เยี่ยมแม่ย่าแล้วก็สิกลับมาทำงานต่อนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของสาวร้อยเอ็ดนะคะ เอามือ มื้ออื่นกับพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของโรงเรียนแล้วนะคะ นักเรียนเขาก็จะเรียนเป็นวันสุดท้ายแล้วเขาก็จะหยุดปิดภาคเรียนหนึ่งอาทิตย์เหมือนกันนะคะ โรงเรียนก็ปิดเทอมแม่บ้านเลยปิดนำลูกนี่ล่ะนี่ละเฮ็ดงานแบบนี้ก็ดีจังหนึ่งคือว่า ยามนักเรียนเขาปิดเทอมแม่บ้านก็หยุดนำบ่โดยบ่ต้องไปขออนุญาตไผ แต่แค่ว่าเราต้องทำงานเก็บ holiday เจ้าของยามเราหยุดเราก็สิได้ใช้ holiday คือ holiday คือเอาเงินจ่ายเรานี่ล่ะ มันค่อยสิมีเงิน มันค่อยมีเงินใช้ต่อเนื่อง สามีบ่ได้เอาเงินให้ใช้นะคะ ถุงใครถุงมันนะ แต่ว่าแก รับผิดชอบในบ้านเบิด เงินแม่บ้านคือหาได้ใช้เจ้าของ แล้วก็รับผิดชอบซอยสามีนิดๆหน่อยๆนะคะ ปีหน้าพู้นละ ค่อยสิซอยเต็มที่หลายเติบ เขาขอ <laughs> แม่บ้านก็เลยเออเออปีหน้าดิฉันสิซอยดอกว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นี่นะคะ เอ้า สู้ๆนะคะ ค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ